มามาคุยมาไว้เตะ
ถ่ายหรือยังอะปัง
แล้ว
เดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมคลิปนี้มื้อนี้ก็พอกับช่าง ผู้สายจ่อยแล้วครับผมเดี๋ยวมื้อนี้มีโอกาสครับ
เทน้ำจิ้มนะแม่นะ
มีโอกาสหยุดงานมื้อนี้
อันไหนอ่ะ
ก็เลย
อันขวดเอาขวด
ลูกสาวอยากกินหมูกระทะก็เลยซื้อหมูกระทะมากินกันครับผม มาเลยครับเด้อกินหมูกระทะนำกันครับผม
ป๊าป๊า แกะครับ
สวัสดีสงกรานต์เนาะครับเนาะปีใหม่ไทย
ใส่ไข่ด้วย
ไหน
ไข่ สองฟอง ว้าย ไข่ไข่ไข่
ยังไงไข่
ไข่ไข่ตรงใส่ตรงไหนก็ ตามใจไปเลยเนาะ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 
คือจากหลำมาเนี่ย
แล้วเป๊ปซี่
นู่นไงไปสิ เดี๋ยวสิไปลุก
<laughs>
โอเค
ร้อนฝันเด้
เอามาเอามา
อะไร
ให้มาเร็วๆไอ้ปวดเปื่อยแล้วเนี่ย
โอ้โหเป็นสีไม่น่ากินเลย
เอาออกได้เลยอันกูอัดมันเพื่อนแหละ
สีแบบ ไม่น่ากินเลยอ่ะ
เอา กิน
อุ้ย ใครพากันมาวางไว้ตรงนี้ นี่คน
มันก็ชิมดูก่อนนะ
มัน
อร่อยไหม เดี๋ยวพ่อชิมดูก่อนอร่อยไหม
เสือหันหนักจ้ะเฮ้ยมันอาหาร
กระแดงเหรอ
คือไข่
ไหนละช้อนลูก
นี่
ถ้าใครจะไปเด้อ
มันติดหม้อแหละ
อ๋อเอาจากเดี๋ยวเนาะ
เสื้อใบโคทับผีไปหันเส้น
ไม่อันนี้กันผสมกันเหรอ ทำผู้ได้อันเดียวกันเหรอจ๊ะ เอา
อ่ะคน
เมื่อกี้เขาเฮ็ดเอาเหรอฮะ
คน ร้อนแท้ว่า ร้อนมากมากเลย
อะไร เอ้าก็จะเป็นไรก็แม่ก็เอาขาเข้าไง
ก็สู้เจ้าก็ยับไปพูดผู้ใดอ๋อ
บอกแล้วเอารถก็ไก่ไปเตยก็ธรรมชาติเนาะ แม่ไม่อยากออกสื่อเนาะ
ไม่เป็นไร
แม่กลัวเห็นหน้าแม่กลัวคนเห็นหน้า
ไม่ร้อน ดูดิของไล่ ของบุสดเนาะ สดเหรอ
ตอนเราไปเขาเพิ่งจัดร้านซ้ำเนาะปาเนาะ
กล้องเขาจะมันมาคือกันนี่แหละ
อันนี้เรียกฮะ
อืม สี่นี่แหละ
เอาซะซี่เอสคือบัวเอาธรรมชาตินะ
หมูมันมีแต่หมูเป็นนี่ละหมูสไลด์มันบุมีละ มันเปียงเลยนะหมูสไลด์มันเขาขดมันบางมันเบาเนาะ ตั้งเป็นกิโลแล้วมันเปียง
เอาน้ำให้น้องหน่อยสิ
น้ำอะไรน้ำอ่ะให้ก็ลูกตักเอง ตักไม่ได้
อะไรอ่ะ
กินเลยมันกินได้แค่นั้นแหละ เอารส อร่อยไหม อืม
น้ำเย็นได้แม่ดิ
เออรู้แล้ว แม่รู้แล้วว่าน้ำเย็น
เครื่องหมูใส่อีกเครื่อง กินเลย หมูใส่เครื่อง อะไร ไม่เอาเหรอ เครื่องเอาหมูเหรอ
อืม
กินหมูเป็นไหมล่ะ กินเป็นไหมหมูอ่ะ มันแข็งไหมกินไม่ได้มั้ง
กินไม่ได้กินไม่ได้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
อันนี้อาเต้เนี่ย
เออนั่นไงหมูลวก
เอาปลา ปลา
แม่ บังเสื้อเนี้ย
ไม่เป็นไรสงสารแม่
สงสารแม่ทำไม เอาไปเหรอ
นี่ป๊าก็ขยับกล้องมาไว้อี
อืม
เออก็หยับไปจักหน้อยมันก็ได้อยู่
กสิ
เนี่ยก็จะได้อยู่
ไปเอาไอ้เป๊ปซี่ไป อยู่ในช่องฟิตอ่ะ เอาแก้วด้วยนะ
นี่ไงแก้ว
พูดเด็กแก้ว
อืม อืม
นี่ไงแก้วอยู่กับน้อง
อืมไปเอา มาด้วยแก้วน่ะ
พูดเด็กแก้ว กิน แม่ล้างมากิน
อันนี้เงินน้องทั้งนั้นนะ
เขย่ามาทำไม พกก่อนเนี่ยน้ำแข็งไม่มีแล้วไม่ต้อง ถ้าตั้งน้ำแบบนี้ถ้าวัวแก้วค่ะสักนิดสัก
นี่เด็กแก้ว
เอามา อันนี้แก้วเลยนี่เขาเอื้อมว่าจูกเลยเนี่ย
มันจะไหม้แล้วนะมันเหลืองแล้วดินะ
ไม่หมูมันเป็นยังไง บรรยากาศดีเนาะวันนี้เนาะร้อน
กูปักมาเลยพัดลม
เอาอะไรมาเลย
ถ้าพูดว่าปลาหมึกอัน ธรรมดาปลาหมึกน้อยให้มาแล้วนะยัง
บุมีกุ้งก็ยังบุมีเลย ก็เลยมาคาดถุงเข้าฮักออกเมื่อแล้วเข้าตลาดแล้วอันหมูกระทะฮะ สู้ร้านคือการเมื่อเดี๋ยวนี้
ร้านเปิดใหม่ก็มีวะ
อันไหนต้นทุนมันสูงเขาก็ หักออก ขาดทุนเขาเนาะ ขายของไม่ได้กำไรแล้วจะขายทำไม
เอาหรือแม่เซ็น
ได้เหรอ
น้องไม่ชอบเส้นนะอย่าเอาเส้นมาให้น้องนะ
อุ้ย
แม่ไม่มักหมูเด้แม่มักแต่ปลาหมึก
นั่นเหรอปลาหมึกอ่ะ
อืม
สองอันนั้นเหรอ
แม่
สองอันนั้นเหรอปลาหมึก
ใช่เอามีดมามีดมา อีเต้ง อีเต้งอยากกินปูอัดเลยอีเต้งทำไมไม่ซื้อปูอัด ซื้อถุงแล้วก็ได้ละ ไม่เห็นเอามาเยอะแยะ